กับข้าวของเราในวันนี้ครับผมไม่ต้องคิดเยอะครับเดี๋ยววันนี้เราทำเป็นผัดเผ็ดหน่อไม้ดองหมูสับครับบางทีเราก็ไม่รู้จะทานอะไรเนาะอะไรที่เราชอบเนี่ยเราก็ทำไปครับแต่ว่ามีวิธีปรุงอย่างไรเท่านั้นเองครับให้อร่อยออกมาเข้มข้นน่าทานแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีปรุงกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาตำพริกกระเทียมกันก่อนครับใช้กระเทียมไทยสองหัวครับ แล้วก็พริกแห้งเม็ดใหญ่สิบเม็ดครับผมใช้เป็นพริกแดงจินดาสดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาเริ่มผัดกันเลยครับใส่น้ำมันพืชลงกระทะเล็กน้อยครับ ใส่พริกกระเทียมที่เราตำเมื่อสักครู่ลงไปผัดให้หอมครับ เราจะใส่เป็นพริกแกงเผ็ดลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับใครชอบมากใส่หนึ่งช้อนก็ได้นะครับเพื่อให้ผัดออกมาเนี่ยหอมรสชาติจะได้เข้มข้นเผ็ดร้อนมากขึ้นนะครับ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะครับจากนั้นก็ใส่กระชายซอยลงไปสักหนึ่งกำมือนะครับผัดต่ออีกครั้งครับผมให้กระชายกับพริกแกงเนี่ยเข้ากันหอมนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะใส่เป็นหมูสับลงไปผัดด้วยกันครับหมูสับที่เราใช้ประมาณห้าร้อยกรัมนะครับเรียกตามภาษาชาวบ้านก็ห้าขีดครับครึ่งกิโลกรัมครับผม ผัดเครื่องให้เข้าเนื้อหมูหอมเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปครับน้ำกะให้พอดีนะครับประมาณสักสี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับหรือว่ากะให้พอดีตามต้องการของเราก็ได้นะครับ ต่อไปก็ใส่เป็นหน่อไม้ลงไปครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับหรือว่าประมาณหนึ่งขีดครึ่งนะครับใส่สองขีดก็ได้นะครับผมเป็นหน่อไม้ที่ต้มแล้วนะครับหน่อไม้เป็นแท่งๆแถวบ้านผมเรียกว่าหน่อไม้อัดนะครับผ่าซีกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามต้องการหรือว่าหั่นตามในภาพนี้เลยก็ได้นะครับ คราวนี้ก็มาปรุงรสชาติกันครับน้ำมันหอยครับประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลานะครับน้ำปลาสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับนิดหน่อยพอนะครับผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับ แล้วก็จะมีพริกไทยผงครับประมาณสักครึ่งช้อนชาครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายขาวสักหนึ่งช้อนชาครับผมใครไม่ชอบหวานเนี่ยลดลงได้นะครับผมชิมแล้วก็ปรุงตามชอบของเราได้เลยนะครับ ผัดสักครู่นะครับให้หมูสุกเข้มข้นครับจากนั้นก็ใส่เป็นพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบลงไปสักสามเม็ดนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกสักสามใบนะครับผมถ้ามีเป็นพริกชี้ฟ้าสีแดงก็ใส่ลงไปด้วยนะครับเพื่อให้สีสันตัดกันสวยงามน่าทานนะครับปิดท้ายด้วยใบกระเพรานะครับสักหนึ่งกำมือครับผมชอบมากก็ใส่มากหอมมากนะครับ ถ้ามีพริกไทยสดนะครับก็ใส่ลงไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เอาละครับเสร็จแล้วครับผมผัดเผ็ดหน่อไม้หมูสับของเรานะครับ สีสันสวยหอมน่าทานมากๆเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปตักใส่จานทานกันเลยดีกว่าครับ ตักใส่จานร้อนๆเลยครับผมเดี๋ยวตักข้าวมารอกันเลยครับใครชอบนะครับวิธีผัดวิธีนี้ก็ลองไปผัดทานดูได้นะครับบางทีกับข้าวอย่างที่พูดข้างต้นนะครับไม่ต้องคิดเยอะครับอะไรที่เราชอบทานเนาะก็ทำไปนะครับแต่ปรุงอย่างไรให้อร่อยนะครับผมเรื่องนี้สำคัญนะครับวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านสวัสดีครับ